บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าแก่นแท้เลือดมังกร ในยุคปัจจุบันเขาได้นิ้วทองแล้วยังได้ดอกบัวโบราณ เม็ดบัวเก้าวันและดอกบัวทองคำยืน และอื่นๆแต่เมื่อมาถึงก็ไม่พบสมบัติที่ต้องการ หลังจากช้อปปิ้งมาได้สองวันควรจะกล่าวว่ามีคนในโลกนี้มากเกินไปที่รู้จักสินค้าอา รออเมื่อทั้งสองหันไปที่แผงสุดท้ายสุดถนน เสี่ยวไปก็พูดขึ้นทันที มีอะไรผิดปกติ ทังหยูถาม เสี่ยวไปขมวดคิ้วและพูดว่า ฉันไม่รู้ฉันแค่รู้สึกว่ามีบางอย่างที่ทำให้ใจฉันสั่น ดังที่เสี่ยวไปพูดเขามองไปที่แผงขายของที่เย็นมากร้านสุดท้ายสุดถนน ทังหยูก็มองไปและพูดว่าไปดูกันเถอะ ใบหน้าของเสี่ยวไปซีดเล็กน้อยและยิ่งเขาเดินไปที่แผงขายของเล็กๆมากเท่าไรเขาก็ยิ่งรู้สึกใจสั่นมากขึ้นเท่านั้น ทังหยูเดินไปหาพ่อค้ารายย่อยคนขายของเป็นชายวัยกลางคนในวัยสี่สิบออร่าที่ผันผวนในร่างกายของเขาไม่แข็งแกร่งและฐานการฝึกฝนของเขาไม่ควรสูงเมื่อเห็นว่ามีงานมาก็รีบทักทายด้วยรอยยิ้มทันทีดูดีๆท่านสุภาพบุรุษทั้งสองของในบูธผมล้วนเป็นของหายากทั้งนั้นรับรองว่าท่านทั้งสองไม่เคยเห็นมาก่อน อัญญประกาศคู่ทังหยูมองดูของหายากอะไรล่ะมันเป็นเพียงเหยื่อล่อและกลอุบายเขาหรี่ตาฟีนิกซ์ของเขาแล้วมองดูมันและในที่สุดก็เห็นไข่ที่มีลักษณะคล้ายฟอสซิลสีดำไข่กลมมีขนาดเท่ากำปั้นและมีสีดำมากมันดูเหมือนเศษเหล็กเนื้อดีแต่ถ้าคุณดมกลิ่นอย่างระมัดระวังฉันยังคงได้กลิ่นจางๆที่เล็ดลอดออกมาจากเปลือกไข่มันเป็นกลิ่นที่แท้จริงอาจเป็นได้ว่าสัตว์ประหลาดตัวน้อยในเปลือกไข่ตายแล้วและฉันไม่รู้ว่าทำไมชายคนนั้นถึงไม่โยนมันทิ้งไป ทังหยูหรี่ตาอย่างระมัดระวังจากนั้นหันหน้าไปมองเสี่ยวไปแล้วกระซิบข้างหูว่าไข่ดำนั่นทำให้คุณใจสั่นหรือเปล่า เสี่ยวไปพยักหน้าและพูดด้วยสีหน้าไม่สบายใจว่าฉันรู้สึกอยู่เสมอว่ามีพลังงานมหาศาลเล็ดลอดออกมาจากไข่ใบนั้นพลังงานนี้ทำให้ฉันรู้สึกใจสั่นมากและฉันแค่อยากจะหลบหนี ทังหยูเม้มริมฝีปากและคิดอยู่ครู่หนึ่งทันใดนั้นก็ก้มลงและหยิบอาวุธเวทมนต์ป้องกันตัวเล็กๆขึ้นมาจากแผงแล้วถามว่าคุณขายสิ่งนี้ได้อย่างไร นายน้อยคุณมีสายตาที่ดีอาวุธเวทมนต์ป้องกันนี้ได้รับการขัดเกลาโดยปรมาจารย์คนหนึ่งมันสามารถทนต่อการโจมตีจากนักบุญได้อย่างแน่นอนมันมีพลังมหาศาลจริงๆและราคาไม่แพงราคาเพียงร้อยหินวิญญาณเท่านั้นพ่อค้าก็ประจบประแจงเขาทันที ทังยูเยาะเย้ยทันทีเลิกคิ้วเหลือบมองคนขายของชำเบาๆแล้วพูดว่าหินวิญญาณนับร้อยก้อนคุณกำลังนอกใจฉันอยู่หรือเปล่า คุณยังทนต่อการโจมตีจากนักบุญได้หรือไม่คุณเคยเห็นนักบุญหรือไม่ก้อนหินวิญญาณสิบก้อนแล้วใส่ไข่ดำใบนั้นมาให้ฉันไม่งั้นฉันไม่ซื้ออย่าเมื่อเห็นว่าในที่สุดลูกค้าก็มาพ่อค้ารายย่อยก็ปฏิเสธที่จะปล่อยทังยูไปอย่างง่ายดายและพูดด้วยใบหน้าเศร้าๆว่านายน้อยคุณสามารถเพิ่มหินวิญญาณได้อีกสองก้อนราคาค่อนข้างจะรุนแรงอาจฉันทำไม่ได้ระงับธุรกิจเล็กๆนี้ไว้ ขายมันถ้าคุณขายมันหรือลืมมันไปถ้าคุณไม่ขายทังยูยืนขึ้นอย่างไม่มีพิธีการและกำลังจะจากไป อย่าอย่าอย่าคนขายหยุดทังยูทันทีและพูดด้วยสีหน้าเป็นทุกข์ตกลง ในความเป็นจริงเขามีความสุขในใจแล้วเพราะอาวุธวิเศษเล็กๆนี้มีค่าเพียงหินวิญญาณชิ้นเดียวและไข่เหม็นสีดำก็ตายไปแล้วและไม่มีลมหายใจแห่งชีวิตเขายังเก็บมันขึ้นมาในถ้ำในป่าเก่าแก่ที่อยู่ลึกเข้าไปในภูเขาใช่ตอนนั้นฉันคิดว่ามันเป็นชิ้นส่วนของโลหะหายากแต่ฉันไม่ได้คาดหวังที่จะพบว่ามันเป็นไข่สัตว์ประหลาดเหม็นหลังจากมองใกล้ๆแอร์ละมันไม่ได้ตายไปในช่วงเวลาสั้นๆไม่เช่นนั้นจะไม่กลายเป็นหินเขาไม่ได้ทิ้งไข่ทิ้งนอกจากนี้ยังมีนายน้อยผู้มั่งคั่งของเมงยิ้มเมงอยู่ที่แผงขายของด้วยเมื่อเห็นว่าทังยูขอไข่เน่าจริงๆเขาก็พยักหน้าทันที คนขายของชำมอบอาวุธวิเศษให้ถังหยูทันทีและหลังจากที่ถังหยูให้หินวิญญาณสิบก้อนคนขายของก็มอบไข่เหม็นกลายเป็นหินให้ถังหยู ทั้งอยู่แซงทำเป็นเบิกตากว้างทันที บีบจมูกแล้วพูดด้วยความรังเกียจ นี่คืออะไรทำไมมันมีกลิ่นเหม็นจังฉันไม่ต้องการมันอีกแล้วคุณให้อย่างอื่นกับฉันหน่อย นั่นใช้ไม่ได้นะนายท่านฉันขายอาวุธเวทมนต์ป้องกันหนึ่งร้อยหินวิญญาณไปแล้วสิบชิ้นให้คุณแล้ว คุณจะให้ฉันจ่ายเงินครั้งแล้วครั้งเล่าได้อย่างไร ให้ทางยู จู้จี้จุกจิกอีกครั้ง ทั้งหอยูดูไม่มีความสุขและในที่สุดก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องวางไข่เน่าๆลงพื้นที่อย่างไม่เต็มใจและลากเสี่ยวไปออกไป หลังจากหนีจากพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย ถังยูก็พูดด้วยสีหน้าจริงจังทันทีว่า ไปเถอะออกไปจากเมืองที่สิ้นหวังแล้วหาสถานที่ที่ไม่มีผู้คน มันเกี่ยวข้องกับไข่นั่นหรือเปล่า เสี่ยวไปถาม ทังยูพยักหน้าอย่างมีความสุขและพูดด้วยรอยยิ้มแคบๆ ถ้าฉันจำไม่ผิดโชคของเราคงดีมาก ทังหอยูมีความสุขมากแม้ว่าไข่จะตายไปแล้วแต่เขาก็สามารถมองผ่านเปลือกไข่ได้เมื่อเขาใช้สายตาอันเฉียบคม ทั้งสองออกจากเมืองที่ถูกคุกคาม และด้านนอกเมืองที่ถูกคุกคามนั้นมีเทือกเขาที่ไม่สามารถผ่านได้ไม่มีที่สิ้นสุด และหุบเขาที่ไม่สามารถผ่านได้ก็อยู่ภายในนั้น เนื่องจากมีมอนสเตอร์มากมายใน Valley of the Impassable ภูมิประเทศจึงสูงชันและอันตรายมาก หากไม่มีอุปสรรคการก่อตัวตามธรรมชาติที่ตัดการเชื่อมต่อระหว่าง Valley of the Impassable และโลกภายนอกสัตว์ประหลาดจำนวนมากจะกลายเป็นฝันร้ายสำหรับมนุษย์ อย่างไรก็ตามยังมีสัตว์ประหลาดอยู่ในเทือกเขาที่ไม่สามารถใช้ได้ สัตว์ประหลาดเหล่านี้เป็นสัตว์ประหลาดระดับต่ำ และพวกมันเป็นสถานที่ฝึกฝนที่ดีที่สุดสำหรับสาวกรุ่นเยาว์ที่เพิ่งออกมาผจญภัยในโลกกว้าง ทั้งสองบินไปจนถึงชานเมืองอมตะและพบถ้ำที่ค่อนข้างซ่อนเร้นให้เข้าไป ทางอยู่ตรวจสอบสภาพแวดล้อมและพบว่าไม่มีร่องรอยของมนุษย์และผู้ฝึกฝนที่เป็นอมตะ ไข่ที่มีกลิ่นเหม็นและเป็นหินถูกนำออกมา นี่คืออะไร เสี่ยวไปถามทันทีพร้อมกับบีบจมูก นี่น่าจะเป็นไข่มังกร ทางหอยูมีความสุขมากดวงตาฟีนิกซ์ของเขาเป็นประกายแม้ว่าไข่หินจะเหม็นและกลายเป็นหินไปแล้ว แต่เขาก็มีความสุขมากเช่นกันไข่มังกรมังกรลือมีพลังเวทมนต์ไร้ขอบเขตในโลกของสัตว์ประหลาดและสัตว์ร้าย สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ ไข่มังกร เสี่ยวไปตกตะลึงกระพริบตาและเข้าใจทันที ไข่มังกรสัตว์โบราณที่ลือกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโลกสัตว์ประหลาด ในฐานะสัตว์ประหลาดเป็นเรื่องปกติที่เขาจะรู้สึกใจสั่น แม้ว่าไข่มังกรจะตายเหม็นและกลายเป็นหินแต่พลังอันทรงพลังยังคงทำให้เขาใจสั่น ใช่ ทั้งอยู่พยักหน้าอย่างมีความสุข นี่เป็นไข่มังกรแน่นอน เพราะเขาเห็นมังกรหนุ่มที่กลายเป็นหินในเปลือกไข่ด้วยดวงตาที่แหลมคมของเขา แต่ตายในไข่อาจเป็นเพราะมันตายนานเกินไปฝังอยู่ในดินเป็นเวลานานแล้วค่อยๆกลายเป็นหิน แต่ไข่มังกรนี้ตายและเป็นหินไปแล้ว ยังมีประโยชน์สำหรับเราอยู่ไหม เสี่ยวไปถาม แน่นอนมันได้ผล ทังอยู่อธิบายว่า มันไม่สำคัญว่ามันจะเป็นหินหรือไม่ มันเป็นมังกรฉันสามารถใช้คาถาและรูปแบบเพื่อเอาเปลือกที่กลายเป็นหินออกและปรับแต่งหยดเลือดมังกรได้ แก่นแท้ของเลือดมังกร ดวงตาของเสี่ยวไปเบิกกว้างหัวใจของเขาเต้นรัวแก่นแท้ของเลือดของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์มีความปรารถนาอย่างมากสำหรับสัตว์ประหลาด ใช่ ทังยูยังมองไปที่เซี่ยวไปอย่างมีความสุขและพูดว่า ในฐานะผู้สืบเชื้อสายของฟ็อกไนเทลฟ็อกคุณมีร่องรอยของเลือดของฟ็อกไนเทลฟ็อกในตัวคุณแล้วการหลอมรวมเข้ากับเลือดของมังกร จากนั้นการฝึกฝนของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน คุณต้องการขัดเกลาและดูดซับมันให้ฉันเหรอ เสี่ยวไปตกใจ ถูกต้อง ทังยูพูดด้วยสีหน้าพยักหน้ารับ คุณเป็นลูกสะใภ้ของฉัน ถ้าฉันไม่ให้คุณแล้วฉันจะมอบให้ใคร แต่ถ้าคุณดูดซับและปรับแต่งเลือดมังกร มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อคุณอย่างแน่นอน เสี่ยวไปกล่าวทันที ถูกต้อง ทังยูลูบคางของเขาแล้วมองดูไข่มังกรที่อยู่ตรงหน้าเขาและคิดอยู่พักหนึ่งว่า คุณควรดูดซับมันจะดีกว่าเพราะคุณเป็นสัตว์ประหลาดผลขององค์การดูดซึมเลือดมังกรนั้นยิ่งใหญ่กว่าของฉัน ฉันไม่ต้องรีบหรอกนอกจากนี้ฉันยังมีอาวุธเวทมนต์ช่วยชีวิตอีกมากมาย แต่แม้ว่าเสี่ยวไปจะรู้สึกสะเทือนใจมาก แต่เขาไม่อยากให้ถังหยูมอบเลือดมังกรให้เขา ท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกฝนหรือสัตว์ประหลาด เลือดของมังกรมีพลังมหาศาลตราบใดที่มันถูกดูดซึมและขัดเกลา ไม่เพียงแต่สามารถเสริมสร้างร่างกายของพวกเขาได้ และฐานการฝึกฝนของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก บางทีอาจจะมีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าแต่เรื่องอะไรละหยุดบ่นเถอะสามีฉันจะให้คุณ ถังหยูโบกมืออย่างไม่น่าสงสัย ไปที่ทางเข้าถ้ำและคอยดูให้ฉันปกป้องกฎหมาย ต่อไป ฉันจะวาดรูปแบบเพื่อดับกลิ่นและปรับแต่งคริสตัลนี้ ไข่มังกรสกัดสารสกัดเลือดหยดนั้นออกมา แก่นแท้ของเลือดมังกรไม่สามารถทำให้กลายเป็นหินได้ แต่การสกัดออกมานั้นยากมาก เมื่อเห็นการแสดงออกที่เด็ดเดี่ยวของทังยูเสี่ยวไปก็พยักหน้าและไปที่ทางเข้าถ้ำเพื่อปกป้องเขา ในวันรุ่งขึ้นและคืนถังยูสกัดแก่นแท้ของเลือดจากไข่มังกร เพื่อสกัดแก่นแท้ของเลือดจากไข่มังกรนี้ เขาเกือบจะใช้พลังทางจิตวิญญาณจนหมด แต่เขาดำเนินชีวิตตามความคาดหวัง หยดเลือดอันกลมกล่อมลูกปัดเลือดลอยอยู่กลางอากาศแต่อย่าประมาทหยดนี้เลือดพลังงานที่ปล่อยออกมานั้นทรงพลังมากจนแม้แต่ถังยูก็รู้สึกใจสั่น นี่คือเลือดของมังกร เสี่ยวไป ถังหยูโทรมา เสี่ยวไปมองข้ามไป ใบหน้าของทังยูซีดเล็กน้อยและพลังทางจิตวิญญาณของเขาก็ถูกดึงออกมามากเกินไป ดังนั้นเขาจึงรู้สึกอึดอัดตามธรรมชาติ แต่ในขณะนี้เขาไม่สนใจน้อยลงแต่มองที่เสี่ยวไปด้วยใบหน้าที่มีความสุขแล้วพูดว่า นั่งลงและดูดซับมันอย่างรวดเร็ว มันอาจจะเจ็บนิดหน่อยคุณอยากจะทำต่อไป เสี่ยวไปพยักหน้านั่งลงอย่างเชื่อฟังและห่อเลือดมังกรไว้กลางอากาศด้วยพลังทางจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้เขาใจสั่นและเริ่มปรับแต่งและดูดซับมันขณะที่เสี่ยวไปกำลังกลั่นเลือดมังกร ถังหยูก็หยิบไวน์วิญญาณออกมาแล้วจิบ พลังเดินทางผ่านเส้นเมริเดียนของร่างกายทันที เติมเต็มพลังทางจิตวิญญาณที่หายไป และถังหยูก็หรี่ตาอย่างสบายๆจากนั้นเขาก็ดื่มเหล้าองุ่นฝ่ายวิญญาณจนหมดขวด จากนั้นนั่งขัดสมาธิเพื่อฝึกซ้อม วันต่อมาถังหยูลืมตาขึ้นและพลังทางจิตวิญญาณที่ถูกดึงออกมามากเกินไปก็กลับมา และรู้สึกสดชื่นมากที่ได้เต็มไปด้วยพลังทางจิตวิญญาณทั่วร่างกายของเขา เขามองไปที่เสี่ยวไปที่อยู่ด้านข้าง เสี่ยวไปยังคงกลั่นกรองและดูดซับเลือดมังกรอยู่ เขากลืนเลือดมังกรเนื่องจากพลังของเลือดมังกรนั้นแข็งแกร่งมาก เขาจึงใช้เวลานานในการดูดซับและเขาต้องการที่จะบูรณาการมัน จิ้งจอกเก้าหางและเลือดมังกรเป็นไปได้ว่ากระบวนการนี้เจ็บปวดมาก ใบหน้าที่สวยงามของเสี่ยวไปเปล่งประกายสีแดงในขณะนี้ และร่างกายของเขาร้อนลวกราวกับถูกไฟแผดเผา ไม่เพียงแค่นั้นใบหน้าของเขาดูดุร้ายและน่าสะพรึงกลัว และดูเหมือนว่าเขาจะทนต่อความเจ็บปวดอย่างมาก บทที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ การเทเลพอร์ตไฟจริง ทังหยูตกใจเมื่อเห็นฉากนี้ ถ้าเขาตื่นขึ้นมาทีหลังถ้าภรรยาของเขาไม่สามารถระงับพลังของเลือดมังกรได้ เธอจะระเบิดและตาย ทังหยูไม่กล้าที่จะรอช้าอีกต่อไป และยืนอยู่ข้างหลังเสี่ยวไปทันที และส่งพลังทางจิตวิญญาณอันมั่งคั่งจากฝ่ามือของเขาไปยังร่างของเสี่ยวไปผ่านอากาศ จากนั้นเขาก็ได้ตระหนักถึงพลังที่รุนแรงในร่างกายของเสี่ยวไป เลือดมังกรนั้นแข็งแกร่งเกินไป ตอนนี้หากคุณต้องการดูดซับเลือดมังกร คุณจะต้องผ่านความเจ็บปวดจากการเผาไหม้ ความเจ็บปวดแบบนั้นไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะทนได้ มีประโยชน์จริงๆ พลังทางจิตวิญญาณที่สม่ำเสมอถูกส่งไปยังร่างกายของเสี่ยวไปเพื่อช่วยเขาปราบปรามพลังเลือดมังกรที่รุนแรงในร่างกายของเขา เมื่อพลังวิญญาณหมดลงอย่างรวดเร็ว ถังหยูก็หยิบไวน์วิญญาณออกมาอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เขาพบว่าเหล้าองุ่นฝ่ายวิญญาณนั้นดีจริงๆ การเติมเต็มพลังทางจิตวิญญาณนี้ยิ่งใหญ่มาก หลังจากขนส่งมันไปประมาณสามชั่วโมง ถังหยูรู้สึกว่าพลังงานที่รุนแรงในร่างกายของเสี่ยวไปเกือบถูกระงับ และรูปลักษณ์ที่ดุร้ายบนใบหน้าที่สวยงามของเขาก็ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป แม้ว่าเม็ดเหงื่อจะเปียกชุ่มเสื้อผ้าของเขา แต่ตอนนี้มันปลอดภัยแล้วจากนั้นเขาก็แค่ดูดซับเลือดของมังกรและเปลี่ยนมันให้เป็นการฝึกฝนของเขาเอง จากนั้นถังหยูก็หยุดและถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในที่สุดเขาก็หยุดมันเขานั่งขัดสมาธิทันทีและฝึกฝนอีกครั้งเพื่อฟื้นฟูพลังจิตวิญญาณของเขา เขาใช้เวลาตลอดทั้งบ่ายเพื่อฟื้นพลังทางจิตวิญญาณของเขาด้วยความช่วยเหลือจากเหล้าองุ่น เมื่อเขาลืมตาอีกครั้งเพื่อดูเสี่ยวไป ใบหน้าของเสี่ยวไปก็กลับมาเป็นปกติ และถังหยูก็โล่งใจ ดูเหมือนว่าจะต้องใช้เวลาสักพักกว่าที่เสี่ยวไปจะดูดซับพลังงาน ถังหยูลูบคางและคิดที่จะเข้าไปในอวกาศ ครั้งล่าสุดที่เสี่ยวไปได้รับหินวิญญาณสิบพันล้านก้อนจากตระกูลทางทางฉีอิ่งมอบลิ่งชีให้เขาอีกสามสิบพันล้านก้อนรวมเป็นสี่สิบพันล้านหินวิญญาณที่สะสมอยู่ในอวกาศ ถังหยูปล่อยนิ้วทองคำโดยไม่ลังเล รากที่หนาแน่นของนิ้วทองคำห่อหินวิญญาณทั้งหมด สี่สิบพันล้านก้อนไว้ในนั้นมันไม่ได้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงหินวิญญาณทั้งหมดสี่สิบพันล้านก้อนถูกกำจัดออกไปถังหยูรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นมัน เขาเป็นคนสุรุ่ยสุร่ายจริงๆ โชคดีที่ความสามารถของเขาในการหาเงินไม่ได้แย่ ไม่เช่นนั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะสนับสนุนต้นผลไม้วิญญาณอันสุรุ่ยสุร่ายนี้ได้จริงๆ นิ้วทองที่ดูดซับหินวิญญาณจำนวน สี่หมื่น ล้านก้อนได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทันที ดอกไม้บนต้นปิดอย่างรวดเร็วและออกผลเล็กๆผลไม้สีน้ำเงินลูกเล็กเติบโตอย่างรวดเร็วและเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยตาเปล่า และเมื่อพวกมันเติบโตเป็นหมัดเมื่อมันใหญ่มากมันก็กลายเป็นผลไม้สีแดงมาก พ่นลมหายใจที่เข้มข้นและหอมหวาน แม้แต่รัศมีก็ยังแข็งแกร่งราวกับหมึกที่ไม่สามารถละลายได้มันหนามากถังอยู่หายใจเข้าลึกๆรู้สึกสดชื่นมาก แม้ว่าโกฟิงเกอร์จะค่อนข้างฟุ่มเฟือยแต่ผลลัพธ์ก็ยังน่าพึงพอใจมากในที่สุดต้นไม้ที่เต็มไปด้วยผลฝ่ายวิญญาณก็สุกงอมในที่สุด ไม่เพียงเท่านั้นต้นไม้ผลแห่งจิตวิญญาณของฟิงเกอร์ยังเติบโตใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย แอลมันได้แตกกิ่งก้านออกมามากมาย และทางแยกหนามแข็งบนนั้นก็เป็นสีทองและแข็ง สวยงามมากถังอยู่เก็บผลทางจิตวิญญาณเหล่านี้ทั้งหมด ด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขมากบนใบหน้าของเขา ทริปนี้คุ้มจริงๆ น่าเสียดายที่ต้นไม้ผลวิญญาณใช้หินวิญญาณเกือบเจ็ดสิบพันล้านก้อนเพื่อเลี้ยงมันในครั้งนี้ คาดว่ามันจะต้องได้รับการป้อนด้วยหินวิญญาณนับแสนล้านเพื่อการออกดอกและติดผลครั้งต่อไป ดังนั้นเขาจึงควรได้รับหินวิญญาณต่อไป เขามีผลทางจิตวิญญาณมากมายและสนามจิตวิญญาณในพื้นที่ก็เติบโตเต็มที่เช่นกัน ตอนนี้โสมตัวน้อยและฝูงชนกำลังรวบรวมหญ้าวิญญาณที่โตเต็มที่สำหรับเขาในพื้นที่นี้โดยเฉพาะ ขุดดินเพื่อจับแมลงและรวบรวมเมล็ดพันธุ์วิญญาณ ด้วยคนงานอิสระสองคนนี้ถังอยู่ก็อารมณ์ดีเช่นกัน ต่อไปโดยใช้ประโยชน์จากเวลานั้นถังอยู่ได้ชงไวน์จิตวิญญาณจำนวนมากในพื้นที่นั้น โชคดีที่เขาเตรียมถังไม้ขนาดใหญ่ไว้มากมายก่อนหน้านี้ ดึงรากที่ขาของคุณออกทั้งหมด ถังอยู่พูดกับเซี่ยวเชิน ก่อนหน้านี้เซี่ยวเชินเป็นเพียงโสมอายุพันปีแม้ว่าเขาจะมีปัญญาทางจิตวิญญาณ แต่เขาไม่ใช่ร่างวิญญาณแต่เนื่องจากเขาถูกวางลงในอวกาศโดยทางอยู่ไม่ว่าเขาจะทำงานหนักหรือไม่ก็ตาม ร่างกายของเขาก็จะดูดซับพลังงานทางจิตวิญญาณในอวกาศโดยอัตโนมัติ โสมพันปีได้กลายเป็นร่างวิญญาณ ร่างกายของเขาไม่ขาวอีกต่อไปแต่เป็นสีเหลืองทองและมีสีทองปนอยู่ด้วย โสมชนิดนี้เป็นยาชูกำลังที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน และเหมาะสำหรับการกลั่นไวน์วิญญาณ แต่เพียงเท่านั้น เซียวเซินไม่เต็มใจนักขนรากที่เขาเติบโตมาด้วยความยากลำบาก อันที่จริงเขาตระหนี่ถ้าเขาเป็นคนแปลกหน้าเขาจะไม่เต็มใจที่จะถอนขนรากแม้แต่เส้นเดียว หลังจากต้มไวน์วิญญาณถังหยูเตือนว่าดูแลสนามวิญญาณให้ฉันด้วยและจับแมลงและรดน้ำให้ทันเวลา แล้วออกจากพื้นที่ เมื่อเสี่ยวไปกำลังจะจบสีหน้าของเขาก็สงบมากหนึ่งชั่วโมงต่อมาเสี่ยวไปก็ลืมตาขึ้น ถังหยู เสี่ยวไปโทรมา ถังหยูหันหน้าไปมองและถามอย่างมีความสุข คุณตื่นแล้วหรือยัง เป็นยังไงบ้าง ร่างกายของคุณเปลี่ยนไปหลังจากดูดซับเลือดมังกรแล้วหรือยัง เสี่ยวไปพยักหน้าและดวงตาจิ้งจอกที่สวยงามก็ดูมีความสุข เขากระโดดขึ้นจากพื้นแล้วพูดว่า ฉันจะให้คุณดู ขณะที่เขาพูดเขาก็เหยียดฝ่ามือออกและเปลวไฟก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา มันเป็นเปลวไฟสีน้ำเงินทองซึ่งมีสีทองเข้มอยู่ในนั้นและอุณหภูมิก็ร้อนมากจนแทบจะทนไม่ไหวที่จะรู้สึกได้เพียงเสี้ยววินาที คุณคือ ดวงตาของถังหยูเบิกกว้างด้วยความตกใจ การเปลี่ยนแปลงของเปลวไฟนั้นชัดเจนมาก ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังทรงพลังด้วยนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกถึงภัยคุกคามจากเปลวไฟของเสี่ยวไป เลือดมังกรได้เปลี่ยนเปลวไฟของฉัน และตอนนี้เปลวไฟของฉันสามารถเรียกได้ว่าเป็นไฟที่แท้จริงของชีวิตของฉัน เสี่ยวไปกล่าวอย่างมีความสุข มีเพียงเปลวไฟของสัตว์ร้ายโบราณเท่านั้นที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นไฟจริง แม้ว่าจะมีความแตกต่างเพียงคำเดียวระหว่างไฟจริงกับไฟปีศาจ แต่พลังไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน และอุณหภูมิของไฟจริงนั้นสูงมาก และไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะดับ ยอดเยี่ยม ถังหยูก็มีความสุขมากเช่นกันความก้าวหน้าในการฝึกฝนของลูกสะใภ้นั้นเทียบเท่ากับความก้าวหน้าในการฝึกฝนของเขา เขาจะไม่มีความสุขเหรอ แล้วการฝึกฝนของคุณล่ะ คุณมีความก้าวหน้าบ้างไหม ถังหยูถาม ใช่ เสี่ยวไปพยักหน้าอย่างหนักและกล่าวว่า ฉันได้พัฒนาไปทั้งระดับแล้วและตอนนี้ฉันก็อยู่ระดับกลางที่ห้าแล้ว ถังหยู นี่ขัดกับท้องฟ้าจริงๆ ถ้าเขาไม่ใส่ใจกับการฝึกฝนอย่างใกล้ชิด เขาจะถูกเปรียบเทียบกับภรรยาของเขา นั่นไม่ดี ไม่เพียงแค่นั้นฉันยังเพิ่มหางที่สามอีกด้วยและฉันมีลูกเล่นใหม่ เสี่ยวไปพูดด้วยดวงตาที่สดใสจากนั้นก็หายไปจากใบหน้าของถังหยูในทันที และปรากฏตัวด้านหลังถังหยูในวินาทีต่อมา ถังหยูลูบคางด้วยความประหลาดใจแล้วพูดว่า เทเลพอร์ต เสี่ยวไปพยักหน้า ใช่แต่ตอนนี้ฐานการฝึกฝนของฉันไม่สูงเกินไป และระยะ teleport ก็ไม่ไกลเกินไป จากนั้นคุณสามารถทำให้ศัตรูได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยไม่คาดคิดในการต่อสู้ การเคลื่อนไหวของคุณน่าทึ่งมาก ถังหยูต้องถอนหายใจเสี่ยวไปของเขามีพลังมากเช่นกัน หางทั้งสามมีสามท่าตามลำดับแซ่เงินเสน่ห์การ teleport คาดว่าเมื่อหางที่สี่โตขึ้นเขาจะมีเคล็ดลับที่สี่และเสี่ยวไปของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอน เสี่ยวไปวิ่งไปหาถังหยูอย่างมีความสุข มองที่ถังหยูด้วยดวงตาที่สดใสแล้วพูดว่า ถ้าคุณไม่ให้เลือดมังกรแก่ฉัน เลือดของมังกรจะช่วยคุณได้มากอย่างแน่นอน ถังหยู ทำไมล่ะ คุณรู้สึกสะเทือนใจมากเหรอ ถังหยูมองไปที่เสี่ยวไปด้วยรอยยิ้มแล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็จูบฉันสองครั้ง เสี่ยวไปกัดริมฝีปากล่างและจูบริมฝีปากของถังหยูโดยไม่ลังเล ดวงตาของถังหยูเบิกกว้างด้วยความตกใจเขาคิดว่าเสี่ยวไปจะจูบเขาที่แก้มเท่านั้น แต่เขาไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นริมฝีปากของเขา นี่เป็นเรื่องน่าประหลาดใจจริงๆ ถังหยูจึงกอดเสี่ยวไปและจูบเขาอย่างระมัดระวัง ด้วยความเพลิดเพลินหลังจากที่ได้เป็นลูกสะใภ้มากพอแล้ว ทั้งสองจึงกลับไปที่โรงแรม เวลาผ่านไปสี่วันแล้วและยังมีอีกหนึ่งวันก่อนการประมูลในเมืองที่เต็มไปด้วยอันตรายจะเริ่มขึ้น อย่าประมาทการประมูลในเมืองที่เต็มไปด้วยอันตรายแห่งนี้ พลังในนั้นก็ซับซ้อนเช่นกันอาจกล่าวได้ว่าเมืองที่เต็มไปด้วยอันตรายแห่งนี้ ถึงแม้จะเรียกว่าเมืองดินแดนสิ้นหวังแต่ก็ไม่เล็กเลย ตั้งแต่หุบเขาแห่งดินแดนสิ้นหวังเปิดทุกๆสิบปีมันก็ได้ทำให้เมืองแห่งดินแดนสิ้นหวังเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าเมืองเดสเปเรตแลนด์คือเมืองดังนั้นการประมูลจึงมีขนาดใหญ่ ยังเป็นที่รู้จักกันดีในทองเทียนอเวนิวเพราะการประมูลทุกครั้งที่นี่เป็นสมบัติล้ำค่าแห่งสวรรค์และโลกที่หายากและหายากมาก ส่วนหยวนเฟิงเคาะประตูของทั้งสองคนแล้วถามว่า นายน้อยถังคุณและนายน้อยไปไปอยู่ที่ไหนมาไม่กี่วันนี้ ฉันจะตามมาหาคุณจนแทบบ้า ทำไมคุณถึงตามมาหาเราเราสองคนจะไม่หลงทาง ถังหยูกล่าว เหตุผลหลักคือตระกูลทังมาถึงแล้วฉันไม่กลัวว่าชายชราทังยูอันผิงจะโจมตีคุณเหรอส่วนหยวนเฟิงกังวล เดี๋ยวสิเขาโจมตีเราแล้วฉันกลัวเขาเหรอทังหยูดูถูกเหยียดหยามและดวงตาฟีนิกซ์ของเขามีแววตาเศร้าหมอง เขาจะล้างแค้นให้ชายชราถังหยวนผิงที่แก้แค้นเขาไม่ช้าก็เร็ว เมื่อเห็นว่าถังหยูไม่ได้ใส่ถังหยวนผิงไว้ในสายตาของเขา ส่วนหยวนเฟิงก็งงงวยมากและไม่รู้ว่าเบื้องหลังเบื้องหลังถังหยูนั้นทรงพลังแค่ไหน แต่มีพยัคฆ์หมอกตระกูลมังกรซ่อนเร้นมากเกินไปในทวีปตงเทียน และเขาก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ทวีปทงเทียนนั้นใหญ่มาก และยังมีตระกูลใหญ่ที่ซ่อนอยู่อีกมาก แม้ว่าตระกูลใหญ่เหล่านี้จะไม่เป็นที่รู้จักในทองเทียนแดลู่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่มีอำนาจ และบางครอบครัวก็ไม่สามารถขุ่นเคืองได้ง่ายๆ เออคือว่าการประมูลกำลังจะเริ่มพรุ่งนี้ ฉันจะเอารายการประมูลให้คุณเพื่อดูว่ามีของประมูลชิ้นไหนที่คุณต้องการไหม ถ้ามีก็ต้องเตรียมวิญญาณไว้ล่วงหน้าให้เพียงพอ มันเป็นหิน แต่การประมูลครั้งนี้แตกต่างจากการประมูลในเซี่ยนเฉิงหากเป็นสมบัติที่มีค่าอย่างยิ่งและลิ่งชีไม่สามารถวัดได้บ้านประมูลจะขอการแลกเปลี่ยน ส่วนหยวนเฟิงกล่าวและมอบรายชื่อให้กับถังหยู ทังยูและเซี่ยวไปมองดูมันและส่วนใหญ่เป็นยาเม็ดการออกกำลังกายสมุนไพรทางจิตวิญญาณอันล้ำค่าอย่างยิ่ง และแม้แต่ไข่สัตว์ประหลาด แม้ว่าผู้ฝึกฝนสามารถทำสัญญากับสัตว์ประหลาดได้ แต่สัตว์ประหลาดส่วนใหญ่เลือกที่จะทำลายตัวเองมากกว่าถูกทำสัญญาโดยผู้ฝึกฝน เพราะเมื่อทำสัญญาแล้วสัตว์ประหลาดจะกลายเป็นทาสของผู้ฝึกฝน และพวกเขาจะไม่สามารถต้านทานได้ตลอดชีวิต ไม่ต้องพูดถึงการฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้านายของพวกเขา ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะทำสัญญากับสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังซึ่งมีสติปัญญาทางจิตวิญญาณอยู่แล้ว เว้นแต่ว่ามันจะถูกเลี้ยงดูจากไข่ของสัตว์ประหลาดและปลูกฝังความรู้สึกกับสัตว์ประหลาดตัวน้อย เพื่อที่สัญญาจะไม่ได้รับการต่อต้านจากสัตว์ประหลาด